สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันคลิปนี้มาดูผัดหมูใส่ผักคันจองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เครื่องปรุงมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซอสหอยครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชา กระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะพริกสดหั่นแฉลบครึ่งช้อนโต๊ะหมูสี่ขีดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ มาดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะใส่น้ำมันร้อนแล้วค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปครึ่งนึงค่ะ ผงชูรสค่ะ ซอสฝาเขียว เออไม่ใช่ค่ะ ซอสหอยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ภูมิพันเปลี่ยน ลองใช้ซอสหอยดูค่ะ ซอสหอยค่ะ จะอร่อยคนละแบบนะคะ นี่ค่ะ เปิดไฟแรงๆเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผัดให้หมูสุกค่ะ โอ้ น่าอร่อยมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผัดให้หมูสุกนะคะ หมูสุกแล้วเราใส่ผักกันจองเลยค่ะ ผัดหมูใส่ผักกันจองนะคะ ผักกันจองคุมพันซื้อจากป้าทองจันทร์พี่สาวคุมพันค่ะ สวยสวยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เพิ่งเก็บมาจากนาค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สดมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณเลยล่ะค่ะพี่น้องเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ผัดหมูใส่ผักคันจองค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ อือหือสุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เปิดไฟแรงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห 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 สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ เปิดไฟแรงๆผัดผักกันจองให้ อร่อยอร่อยค่ะ คุณฤทธิ์เจอน้องเสือทองไหมคะ โอ้โห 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 เอฟ ซี ขาดูค่ะ โอ้ พี่น้องเบิ้ง สุดยอดเลยนะคะ ผัดหมู ผัดหมู ผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ เอฟ ซี ขาดูค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้โห สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ ป้าดพี่น้องเบิ้ง สุดๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ โอ้โห ดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ ผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ อร่อย อร่อย สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ ผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ เครื่องปรุงมีเต้าเจี้ยว ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอย ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมเจียว ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรส ครึ่งช้อนชา แล้วก็พริกสดหั่นแฉลบ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ ได้ถาดใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ขอให้ท่าน ขอ เอฟ ซี ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เฮงเฮงปังปังค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกับคำพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ